โอเคเริ่ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับเด็กตากลมอีกแล้วค่ะ วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกม Roblox กันค่ะ
ใช่แล้ววันนี้พวกเราจะมาเล่นเกม Roblox ก่อนที่เราจะไปเล่นแบบอะไรฝากเพื่อนๆกดกระดิ่ง
กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะ
ใช่แล้วเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้พี่แป๊บจะพาเราไปเล่นแบบอะไรคะ
แบบดอ
แบบ Doors นั่นเองนะครับผม
วันนั้นค้างไว้ที่แบบห้าสิบ
ใช่วันนี้พี่แป๊บจะเล่นถึงแบบไหนนะเข้าไปดูกันเลย
เราว่าน่าจะไม่ผ่านแน่เลยด่านที่ห้าสิบ
อ๋อแบบนี้มันน่ากลัวใช่ไหมคะ
ใช่แบบแบบที่ห้าสิบ
อ๋อมีคำเตือนด้วยนะครับเพื่อน
กดไปเลยแล้วก็กดตรงนี้อีกรอบหนึ่งกดสองรอบ
ๆโอ้ยคนเล่นเยอะมากเลยนะครับแบบนี้
Wow.
แต่ถ้าเราเข้าไปก็จะเล่นน้อย
อ๋อแล้วที่ห้องห้องหลายๆห้องมันมีมันเป็นยังไงอะลูกห้องอะ
มันมี
มันคืออะไรคะ
มันมีห้องหนึ่ง
ที่เขามีหลายๆห้องนี่มันหมายความว่าไงนี่หนึ่งหนึ่งทับหนึ่งคืออะไรลูกหนึ่งทับหนึ่งอะไรเงี้ย
หนึ่งคำหนึ่งก็คือเข้าไปได้แล้วถ้ามันมีเลข
อ๋อ
หนึ่งสองตัวคือว่า มันเข้าเล่นได้แค่สองคนเดียวแต่ถ้ามันมี
อ๋อ
สองแต่ถ้ามันมีศูนย์ทับสองก็คือเล่นได้สองคนแต่ถ้ามันมี
อ๋อ
ศูนย์ทับสามก็คือเล่นได้สามคนแต่ถ้ามีศูนย์ทับสี่คือเล่นได้สี่คน
อ๋อโอเคค่ะงั้นเราก็ไปหาห้องเล่นกัน
อันนี้ ประตูอะไรขอเข้าไปดูก่อน
เป็นประตูอะไรคะเข้าไปดูได้ไหมเข้าไม่ได้เนาะ
เราเข้าไปได้ โอเคไป
ที่
พ่อได้แบบเข้าประตูหนึ่งหรือประตูสองหรือประตูสามหรือประตูสี่ให้
เราเข้าประตูสี่ดีกว่า
ให้
นี่ไงมาแล้วสามคนแล้วเหลืออีกหนึ่งคน โอเค
อย่ามีคนออกอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูซิรอบนี้เราจะไปถึงด่านที่เท่าไหร่นะครับ
ด่านนี้ห้าสิบ
ลงลิฟต์ไปโอ้ยกดข้าม
กด กดข้ามไปเลย
อ๋อโอเคกดข้ามได้เลย
การประหยัดป่า
เพื่อนไปเอากุญแจครับเราเตรียมเลยไปตามเพื่อนไปเลย ไปแล้วป้า
ทำไมเสียงมันเกาะแกะเกาะแกะจัง
ประตูสาม เราเดินกันสี่คนนะ โอ้โหเป็นแบบ survival เลยนะครับเอาชีวิตรอดใช่ไหมลูก ด่านเราร้อยประตู
เฮ้ย เสียง เสียงฝนตกชีฉันหนักจัง
เจอฝนตกเจอฝนตก
เพื่อนนี้ก็ขยันบังจัง
นี่ประตูที่แปดแล้วนะ กดกระพริบเลยใช่ไหมอ่ะ ตู้นี้ตู้นี้ได้ป่ะ มาแล้วมาแล้วจริงๆด้วย โอ้เสียงเมื่อกี้เป็นเสียงของ Seek นะครับ
ถ้าแอบนานๆแจ็คจะมาผลักเราออกจากตู้
อ๋อเมื่อกี้ถ้าเราแอบตู้ไม่ทันเราจะตายเลย โอ้
มันแค่ตู้ล้มเฉยๆ
ตู้ล้ม เขาต้องหากุญแจไหมอ่ะ
ไม่ต้องหาแต่มันเปิดดูเฉยๆ
อ๋อโอเคแล้วก็มุดไปใช่ไหม
เอาเพื่อนมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ปึ๊บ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 
พ่อเพื่อนไม่อยากหาเหรอ
ใช่ ประตูที่สิบสามแล้ว โอ้มืดมาก ก็เดินมาจนสุดไฟกระพริบไฟกระพริบหาตู้เข้าก่อนลูก หาตู้เข้า มาแล้วมาแล้ว อืม
เฮ้ยไอ้
อุ้ยไอไอถอยหลังออกไปถอยหลัง
เฮ้ยพ่อ
ถอยหลังออกไปถอยหลังออกไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอไอไอ
พ่อ
ฮะอะไรลูก
คราวนี้วัดกับอายมาพร้อมกัน
เออมันคือ Seek Rush Rush ใช่ไหมอ๋อ Rush ไม่ใช่ Seek ใช่ไหมลูก Rush
ติ๊กติ๊กนั่นมันลูกตาเดียว
อ๋อแต่แต่ตัวที่มามืดๆคือ Rush ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ Rush นะครับ
ตัวที่ไฟกระพริบคือหมามันมืด ตัวที่ไฟ
ที่ที่เราต้องเข้าตู้อ่ะลูกมันคือตัวอะไรเราต้องแอบตู้ Rush อ๋อ Rush นะครับ Rush
ตัว วัด รัด รัด จะเรียกว่ารัดหรือรัดก็ได้
Rush
รัด
Rush โอเคเมื่อกี้พ่อพูดผิดไปเนาะไม่ใช่ Seek เป็น Rush นะครับที่ต้องแอบตู้
อู้
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะลูก ตอนนี้เพื่อนยังอยู่กันครบสี่คนนะครับประตูที่เท่าไหร่แล้ว ประตูที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะเพื่อนๆ
ยี่สิบเอ็ด มันต้องถึงด่านที่ นี่หากุญแจหากุญแจ
หากุญแจใช่ไหม
กุญแจ กุญแจ ไม่ใช่มั้งไม่ได้หากุญแจมั้ง เอา
ใช่ต้องหากุญแจ
โอเคเพื่อนเจอ
เพื่อนเจอแล้วไป
เราไม่ต้องหาก็ได้เดี๋ยวรอให้เพื่อนเปิด
เพื่อนเจอกุญแจแล้ว
เพื่อน
เพื่อนแอบกันหรือเปล่าลูก เข้าไปเร็วเข้าไปเร็วเข้าไปเร็วเข้าไปทันมีคนอยู่ ทันไหมโอ้ยทันพอดีเลย เกือบไม่ทันนะเมื่อกี้ เกือบไม่ทันเลยเพื่อนๆ Rush มา
เมื่อกี้พอจะเต้น
หัวใจจะวายเลยใช่ไหมลูกเมื่อกี้ Rush มานะครับ นี่ประตูไฟไฟ
ตู้ล้ม
ตู้ลม
ไม่ใช่ประตูตู้
ด่านยี่ห้าแล้วด่านยี่ห้าแล้ว
ไม่ใช่ประตูตู้เอาเพื่อนแย่ง
เคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายช่วยกันวางช่วยกันวาง โอเคประตูเปิดแล้ว
ไป
ไป ประตูที่ยี่สิบหก
ไปกันที่มากมาก
ไปกับผิดครับต่อได้เลย
เราไม่ค่อยชอบห้องมืดๆเลยอ่ะพ่อ
เออเดินยากใช่ไหมลูก
ใช่มันมองไม่เห็น
เปิดดูสิ
แล้วก็เห็นคนบางคนที่ ในทีวีเขาเล่นแบบสติ๊กอะเขาไปเจอห้องมืดแล้วก็ไม่ชอบเหมือนกันเขาก็บอกไม่ชอบเหมือนเรานี่แหละ
อ๋อ ค่ะ
เฮ้ยวัดมาวัด
เฮ้ย กระพริบกระพริบเราต้องไปหาตู้เร็วเร็วเร็ว หาตู้เร็วซ้าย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 ตู้นี้ตู้นี้ตู้น ทันไหม โอ้ย เข้าทันพอดีเลยโอ
โอ้โห กระจกแตก้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่เกือบไม่ทันเลยร้านอันนี้วิ่งอีกแล้วลูกอันนี้วิ่งหรือเปล่า
โอเค วิ่ง
อ๋อยังไม่ถึงเนาะยังไม่ถึง
น่าจะยังมั้ง
ยัง ประตูที่สามสิบสองนะเพื่อนๆวิ่งอีกหรือเปล่าอ่ะต้องสังเกตเพื่อนด้วยลูกถ้าเพื่อนเข้าตู้เราจะได้เข้าตามเขา อันนี้ต้องหากุญแจหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
อ๋อไม่หาเนาะ ไป ฝนตกฝนตก อุ๊ยมองตานี่แสดงว่าใกล้ถึงแล้วอะ ใกล้ถึงตัววิ่งแล้วอะ ตาเดียว Seek
โอเคถึงแล้ว
ถึง Seek แล้ว
ถึงติ๊กแล้วต่อไปตาติ๊กบ้าง
ใช่แล้วหันไปหลังหันไปหลังดูนะลูก Seek มา เราวิ่งไปหน้าประตูก่อน มาแล้
อ้า
วเพื่อนมา Seek อยู่ข้างหลังเพื่อนเลย ไปเร็ววิ่งขวาขวามุดมุด ซ้ายซ้ายมุดมุด ซ้ายซ้ายไว้ประตูประตู ดูที่แสงไหมไปไปทางนี้เออทางขวาเก่งมากค่ะ ไปไปไปซ้ายซ้ายซ้ายมุดมุด โอ้ ซ้ายซ้าย ดูซ้าย โอเคหลบหลบไปหลบไป
คราวนี้จะผ่านไหมจะผ่าน
โอ้ยเก่งมากค่ะหันมาดูแล้วหันมาดูดูสินี่ไงเจ้า Seek วิ่งมาแล้ว โอเค เก่งมากอ่ะเพื่อนเพื่อนก็ผ่านมีคนผ่านแล้ว
โอเค อ้าว
มีคนไม่ผ่านหนึ่งคน
พ่อ พ่อคนนี้ไงที่บังบังซิกไว้ให้อยู่
ใช่ ไม่ผ่านหนึ่งคนนะครับเพื่อนๆโอ้โห
แสดงว่าคนนี้
อุ้ยจัมสแกร์
ไม่ เกือบ
สแกร์เกือบนะเกือบค่ะ
เกือบโดน ไปเพื่อนรอด้วยรอด้วยรอด้วย
เกือบเลยเฮ้ย รีบหาตู้เร็วรีบหาตู้เร็วทันไหมกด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 
ทันด้วย
โอ้ทันนะครับเพื่อนๆหลังมา
เกือบ อ้าว
ประตูที่สี่สิบเก้าอุ้ยประตู
ห้าสิบ
ด่านที่ห้าสิบแล้วครับอุ้ย
เพลงนี้เพลงใหม่มันมาแล้วเพลงใหม่
โอ้นี่คือตัว Figure ตัว Figure ก็คือจะมองไม่เห็นแต่ว่าหูจะดีมากๆเลยนะ เราต้องค่อยๆคลานไปลูกค่อยๆคลาน เราพยเราคลานไปอยู่ประตูทางออกแล้วลูกอย่ามาอยู่แถวนี้ลูกรีบคลานไปที่ประตูทางออก แอบก่อนลูกแอบก่อน เจ้าตัว Figure
Figure มันอยู่ตรงนู้น
ใช่ใช่
เราต้องช่วยกันหา
เก่ง
โอเคเจอแล้วหนึ่ง
ใช่
มันจะมีอัน จะมี
อยู่หลังไอ้นี่ไงลูก เราอย่าไปใกล้มัน
ตามเพื่อนไป
ดูด้วยดู Figure ด้วย เพื่อนไปพาเพื่อนไป แต่เสียง Figure อยู่ใกล้ๆเราเลย โอ้เจอ Figure โอ้ตายก่อนเลยถูกฆ่าโดย Figure อีกแล้วนะครับ ด่านที่ห้าสิบ เนี่ยครับเขาบอกว่ามันอาจจะตาบอดแต่ประสาทสัมผัสเขาเหนือกว่าทุกอย่างนะครับ
เขาเหนือกว่าใครเลย
ใช่
เพิ่งจะหาได้สองเอง
โอ้โอเค ก็เป็นด่านที่สนุกมากๆเลยนะครับ ก็ ถ้าเป็น เป็นเด็กเล่นต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะครับ เพราะเป็นด่านที่มี ความน่าหวาดเสียวมากๆ แล้วก็คนที่เป็นโรคหัวใจห้ามเล่นนะครับ ก็สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะ
ใช่แล้วเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย